คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับ มาชมสูตรเจาะแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวในรอบพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะครับเน้นรอบให้นะครับในงวดวันที่ ยี่สิบหก เดือน เจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับในงวดวันที่ ยี่สิบห้า เดือน เจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับ เม็ดเดียวเมื่อวานนะครับเจาะได้นะครับเด่นห้ารูดห้านะครับก็เข้านะครับผมเข้าห้าเจ็ดในรอบเฉพาะกิจแล้วก็เข้ารอบพิเศษนะครับ ห้าหกนะครับสามห้าหกนะครับสำหรับเด่นห้านะครับก็เข้าสองรอบนะครับเมื่อวาน สำหรับสองตัวในรูดนะครับผมสูตรนั้นพลาดยากนะครับเจาะห้ากับเจ็ดนะครับเข้าเจ็ดหนึ่งด้วยนะครับ ตัวเจาะด้วยนะครับสำหรับสองตัวเน้นรูดนี่ไม่ค่อยพลาดนะครับสายวิ่งสายรูดนี่ครับรับประกันเลยนะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับผมเข้าก็คือเข้านะครับผมหลุดก็คือหลุดเม็ดเดียวจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาให้ชื่นชมอยู่สองหน่อยห้าหกกับห้าเจ็ดนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขในงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะมารับชมตัวเลขแนวทางนะครับก็ไปรับชมไปสรุปผลงานกันนะครับในงวดวันที่ยี่สิบห้านะครับว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างเราก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเมื่อวานนะครับแอดมินก็คำนวณสูตรแต่ละวันนะครับเจาะสูตรแต่ละวันนะครับอ่าไม่ได้ทิ้งนะครับผมสูตรแต่ละวันออกตัวไหนตัวไหนนะครับแอดมินก็จะจับตัวเด่นมา เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับก็พลาดยากนะครับเมื่อวานนะครับผมวันที่ยี่สิบสี่ตัวเด่นจะเป็นของวันที่ยี่สิบห้านะครับตัวเด่นก็จะมีสี่มีเจ็ดมีศูนย์มีเก้ามีห้ามีแปดนะครับจากสูตรนะครับเป็นเป็นสูตรจากทางช่องนะครับแต่ละวันตัวเด่นจะไม่เหมือนกันนะครับจากสูตรนะครับของวันที่ยี่สิบห้าจะเป็นของวันที่ยี่สิบหกนะครับ ตัวเด่นของเราก็มีเลขห้าเลขสี่เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขเก้าเลขแปดนะครับเราก็มาดูเลขห้านะครับผมมาหรือเปล่านะครับผมมานะครับผมตัวเด่นของเรานะครับ มาก่อนเพื่อนเลยนะครับมาเฉพาะกิจแล้วก็พิเศษนะครับผมถูกนะครับ สำหรับสี่มาหรือเปล่านะครับผมสี่เมื่อวานไม่มานะครับผมอ่าไม่มาไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ได้เอามาเป็นตัวเด่นนะครับสำหรับเจ็ดมาหรือเปล่ามานะครับผมถูกนะครับมาเจ็ดหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ สำหรับศูนย์ก็มานะครับผมมาสองเด้ง มาศูนย์แปดแล้วก็แปดศูนย์ถูกนะครับสำหรับเก้านะครับผมเก้ามาไหมเก้าก็มานะครับผมถูกนะครับมาเก้าหนึ่ง สำหรับแปดก็มานะครับผมมาสามเด้ง มาศูนย์แปดแล้วก็มาแปดศูนย์แล้วก็มาเลขวิ่งนะครับผมแปดห้าเจ็ดถูกนะครับเนาะ ก็เป็นตัวเดียวนะครับสำหรับเลขในตารางนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่มีทางเลือกนะครับผมเนาะ ก็มาชมช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับเลขในตารางมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับผม ก็มาดูเจาะนะครับผมเจาะอยู่ที่ อ่ามาดูชุดเจาะนะครับมาดูสายรูดก่อนนะครับสายรูดรูดห้านะครับผมเข้าห้าเจ็ดกับห้าหก สองเด้งนะครับผมถ้ามาแล้วรูดแล้วเจอแล้วไม่ต้องตามต่อนะครับหยุดนะครับสำหรับสูตรนะครับถ้ามาแล้วก็ไม่ต้องตามนะครับผมเนาะรอวันใหม่นะครับ สำหรับแปดนะครับผมเอ็ดมินจบแปดสี่ แปดห้า เจ็ดแปด หกแปดนะครับผมสำหรับสูตรนะครับ ก็แปดก็ออกแปดศูนย์นะครับเจาะรอบไม่เข้านะครับผมรอบนี้นะครับอ่าก็เจาะรอบไม่เข้าสำหรับปกตินะครับผม มีห้าสาม ห้าเจ็ด เจ็ดห้านู่นไปออก วี ไอ พี นะครับผมห้าเจ็ดนะครับ สำหรับห้านะครับผมเนาะถ้าห้ามาอยู่ฝั่งนี้ก็น่าจะเข้าอยู่น้อยหนึ่งนะครับเน้นรอบผิดกับขอโทษภัยนะครับ สำหรับศูนย์ก็มีนะครับผมศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับนี่นะครับ เจาะก็อาจจะพลาดถ้ารูดน่าจะได้เฮนะครับรอบนี้นะครับผมมาหกหกกับ หกหกกับเก้าหกหนึ่งนะครับสำหรับเน้นรอบ วี ไอ พี ผิดรอบนะครับ ถ้าห้ามาอยู่นี่นะครับถูกรอบนะครับเน้นรอบก็มีวันเข้าบ้างผิดบ้างนะครับศูนย์มาอยู่นี่แปดอยู่นี่จะเข้าสองเด้งนะครับอ่าสำหรับตัวเลขแนวทางแอดมินก็เน้นย้ำนะครับผมก็สามารถเอาไปยกรอบได้นะครับสำหรับตัวเลขนะครับ ก็โอเคนะครับฮานอยก็แอดมินก็เน้นย้ำนะครับสายวิ่งสายรูดจะปลอดภัยนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางก็เก็บเข้าโต๊ดอยู่สองครั้งนะครับก็มีหนึ่งห้าสาม ออกสามห้าหกแล้วก็เจ็ดหกแปดออกห้าหกแปดสูตรเม็ดเดียวนะครับสำหรับสูตรสองตัวเน้นรูดเข้าโต๊ดนะครับผมอ่า ก็โอเคนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับที่มีความโชคดีกับตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับงวดวันที่ยี่สิบหกแอดมินก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับของวันที่ยี่สิบหกนะครับของวันที่ยี่สิบห้าจะเป็นของวันที่ยี่สิบหกนะครับเลขเด่นจากทางสูตรมีเจ็ดมีศูนย์มีสามมีแปดมีหนึ่งมีหก นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับนี่ครับตามนี้สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด หกนะครับสำหรับตัวเลขเด่นนะครับ อ่ะก็มาดูนะครับผมตัวเด่นเม็ดเดียวของเราวันนี้เจาะอยู่ที่หนึ่งนะครับสายวิ่งสายรูดรูดหนึ่งนะครับถ้ามาแล้วเจอแล้วก็ไม่ต้องตามต่อนะครับ สำหรับพิเศษเจาะอยู่ที่หนึ่งก็จะมี สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่งตัวเด่นก็เป็นหนึ่ง เก้า นะครับแล้วก็หนึ่ง เจ็ด นะครับ ตัวเด่นนะครับหนึ่ง เก้ากับหนึ่ง เจ็ด ตัวรองสอง หนึ่งกับสาม หนึ่งนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับปกติจะเจาะอยู่ที่ศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ เจ็ดนะครับคือตัวเด่นศูนย์ แปดกับศูนย์ หกก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์สำหรับสุดท้ายยกสุดท้ายรอบสุดท้าย วี ไอ พี ให้เจาะที่หกก็จะมีหก หนึ่ง หก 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 ห้า หก แปดตัวเด่นก็เป็นหก หนึ่ง หก หกคือตัวรองนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับหรือ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชอบตัวที่เอ็ดวงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับเลขที่วงกลมไว้นะครับก็สามารถเอาไปยกรอบได้นะครับไม่จำเป็นต้องเน้นรอบนะครับยกรอบเฉพาะกิจ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับถ้ามาแล้วก็ไม่ต้องตามต่อนะครับก็หยุดนะครับ ก็มาดูนะครับชุดสามตัวสามตัวมัดรวมสามหน่อยเด่นๆก็จะมีสาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หก หก ตัวเด่นก็เป็นสาม หนึ่ง เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง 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 หก สี่คู่นะครับเอาไปชมสี่หน่อยสำหรับ เก้า ศูนย์ เจ็ด กับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับตัวเลขนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมีหก หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ สาม สี่ สี่คู่นะครับสี่นอยนะครับอ่านอยเฉพาะกิจด้วยนะครับก็สามารถเอาไปยกรอบดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันอะไรทุกชนิดนะครับนำมาเพื่อความลุ้นความบันเทิงนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับที่เป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ